Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey brought to you by
ใหม่ สกินแคร์จากศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Journey Dark Stadium นะครับคุณกำลังอยู่กับผมโจอี้ชัยยุทธครับวันนี้ผมจะนำเรื่องราว dark dark ของวงการกีฬาเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจลึกลับแล้วก็จะได้ร่วมค้นหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะมีเนื้อหาละเอียดอ่อนหากคุณผู้ฟังที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับวันนี้เป็นเรื่องที่มีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กนะครับที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีจากนักฟุตบอลนะครับที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองชื่อดังด้วยกันคัดมาสามคนนะครับสามคนนี้เนี่ยมีทั้งชื่อเสียงหน้าตาและก็เงินนะครับคือมีครบทุกอย่างแต่ก็ยังไม่สามารถควบคุมความหื่นกระหายของตัวเองได้ทำให้พวกเขานั้นตกเป็นผู้ต้องหาครับแล้วก็มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นจนสุดท้ายอนาคตที่สวยงามเนี่ยทั้งชื่อเสียงลาภยศนะครับเงินทองดับวูบหมดอนาคตไปเพียงเพราะความหื่นและไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ย้ำอีกครั้งนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากคุณพ่อคุณแม่นะครับเริ่มที่คนแรกที่วันนี้คัดมาให้ฟังกันนะครับนั่นก็คือแบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรที่เป็นตัวเก่งในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้นะครับนั่นก็คือเบนจามินเมนดี้นั่นเองครับการหายไปของเขาเนี่ยทำให้แมนซิตี้นะครับต้องหาคนมาเล่นแบ็กซ้ายแทนไม่ว่าจะนำชาวคาเซโลที่ตอนแรกเล่นแบ็กขวาเนี่ยมายืนแบ็กซ้ายแต่กลายเป็นว่าเล่นดีซะอย่างนั้นหรือว่าซินเชนโก้ก็ช่วงนี้ก็น่าจะ drop drop ไปจากความเอ่อฮอตของชาวคาเซโลที่ทดแทนขึ้นมา เบนจามินเมนดี้เนี่ยเป็นแบ็กซ้ายนะครับที่ตอนแรกแมนซิตี้เนี่ยตั้งใจซื้อขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาแบ็กซ้ายของพวกเขานะครับถูกยกให้เป็นการเซ็นสัญญาที่ล้มเหลวที่สุดของแมนซิตี้เลยก็ว่าได้ในปีก่อนที่ผ่านมานะครับเพราะตั้งแต่เขาย้ายมาจากสโมสรโมนาโกนะครับด้วยค่าตัวกว่า ห้าสิบสอง ล้านปอนด์เขากลับลงเล่นไปเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า แมตช์ด้วยกันนะครับและยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นเหมือนสมัยที่อยู่ในโมนาโกนะครับเขาเนี่ยได้ค่าเหนื่อยต่อสัปดาห์นะว่ากันว่า เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือถ้าคิดแล้ว สัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็สี่ล้านบาทโอ้โหเดือนหนึ่งสี่ สี่สิบหก สิบหกล้านเลยนะโหเยอะมากเลยนะสำหรับนักเตะคนคนหนึ่งนะครับเขาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองเชสเชียร์นะครับของประเทศอังกฤษเนี่ยแหละครับเข้าจับกุมเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมปีที่ผ่านมาถูกตั้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเรานะครับทั้งหมดเจ็ดกระทงด้วยกันหนักมากและยังบวกเพิ่ม ล่วงละเมิดทางเพศอีกหนึ่งกระทงรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเขาโดนไป แปด ข้อหานะครับ หนักมากและเป็นการกระทำความผิดของเขาเนี่ยจะอยู่ในช่วงระหว่างเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ นะฮะไปยาวไปจนถึงสิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด กว่า หนึ่ง ปีในการกระทำความผิดของเขานะครับ สื่อยังมีการรายงานเพิ่มเติมว่าเมนดี้เนี่ยก่อเหตุล่วงละเมิดทางเพศ หญิงสาวรวมทั้งหมด ห้า คนหรือ ห้า รายด้วยกัน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีอายุเฉลี่ยเพียงแค่ สิบหก ถึง สิบแปด ปี คือยังเป็นเยาวชนยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยซ้ำ สถานที่ก่อเหตุของเขาก็คือบ้านพักของเขาในเมืองเชเชียนั่นเองครับ แต่ว่าผมขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะครับในการกระทำความผิดว่าเขาทำอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวมันจะเป็นการซ้ำเติมเหยื่อแล้วก็ดูเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ โดยมีผู้ร่วมก่อเหตุนั้นก็คือหลุยส์ซาฮามัตตูรีวัย สี่สิบ ปีนะครับ เป็นเพื่อนสนิทของเขา ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาคดีข่มขืนหญิงสาว สี่ รายในบ้านของเมนดี้อีกด้วยครับ ก็คือเหมือนมีการนัดแนะมา อ่ะ ผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกันครับ ซึ่งทำให้สโมสรต้นสังกัดเนี่ยได้พักงานเมนดี้นะครับ โดยไม่มีกำหนดเลย จนกว่าเขาเนี่ยจะสามารถเคลียร์คดีและกลายเป็นผู้บริสุทธิ์ได้ อีกทั้งยังถูก ฟีฟ่า สองพันยี่สิบสอง เนี่ยถอดชื่อของเขาเนี่ยออกจากเกมคือถอดตัวเมนดี้เนี่ยตัวอวตารเนี่ยออกทิ้งไปเลย ไม่มีในเกมเลยนะครับ แล้วก็ดูจากโจทก์ที่ยื่นฟ้องเนี่ยแล้วก็รูปคดีทั้งหมดที่มีผู้เสียหายมากกันถึง ห้า รายเนี่ย มีหลายคนพูดว่าน่าจะรอดยาก แล้วก็คดีของที่ประเทศอังกฤษเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก อีกทั้งสัญญาของแมนซิตี้เนี่ยกับเขาเนี่ยใกล้จะหมดแล้วด้วย ในความเป็นจริงแล้วแมนซิตี้สามารถยกเลิกสัญญากับเขาได้ในทันทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของสโมสรและประพฤติผิดในทางการเป็นนักเตะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าสโมสรก็ยังคงรออยู่ว่าให้มีการไต่สวนให้ถึงที่สุดก่อนนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เขาโดนจับติดคุกไปแล้วเนี่ยเขามีความพยายามนะครับจะยื่นขอประกันตัว ยื่นไปแล้วทั้งหมด สอง ครั้งด้วยกัน แต่ถูกปฏิเสธทุกครั้งเลย และกำลังจะยื่นเอ่อขอประกันตัวเป็นครั้งที่สามเพื่อออกมาสู้คดีนะครับ โดยจะมีการไต่สวนครั้งใหม่เนี่ยในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่จะถึงนี้ ซึ่งวันที่ผมอัดพอดแคสต์เนี่ยเป็นวันที่ สิบแปด มกราคม ยังต้องรออีกประมาณ หก วันนะครับ เดี๋ยวต้องรอติดตามต่อไปนะครับว่าคดีครั้งนี้เนี่ยไต่สวนคดีในวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเขาต้องนอนอยู่ในเรือนจำเมอร์ซี่ของเมืองลิเวอร์พูลนะครับ และเขาก็ได้ยื่นขอเป็นนักโทษชั้น วี ไอ พี นะครับ ซึ่งนักโทษชั้น วี ไอ พี เนี่ยจะเป็นนักโทษที่รวบรวมครับ คนที่มีชื่อเสียง หรือว่าคนที่มีตำแหน่งในระดับสูงเนี่ยถึงจะสามารถอยู่ในโซน วี ไอ พี ได้ ซึ่งโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนที่ไม่ได้ไปรวมกับนักโทษชั้นเลวทั่วไป พวกแบบก่ออาชญากรรมทำความผิดร้ายแรงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมีคนสังเกตเห็นนะครับว่าเมนดี้เนี่ยออกอาการหวาดกลัวครับ เพราะว่าต้องถูกขังรวมแม้ว่าเขาสุดท้ายเนี่ยจะได้ไปอยู่ห้องขังรวมแต่อยู่ยังยังอยู่ในโซน วี ไอ พี นะ คือไม่ได้อยู่ห้องเดียวนะ เขาก็รู้สึกหวาดกลัวตลอดเวลาครับ คือคนไม่เคยอยู่นะ เขาบอกว่า รู้สึกกลัวว่าจะมีใครมาทำร้ายหรือว่ามีคนที่ไม่ชอบจากการที่มีข่าวออกมาว่าเขาไปข่มขืนหรือว่าล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องรอติดตามต่อไปนะครับสำหรับเมนดี้เนี่ยตอนนี้เขาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับและเคยเป็นหนึ่งในสมาชิกทีมแชมป์ฟุตบอลโลกของฝรั่งเศสปี สองพันสิบแปด และก็ได้ร่วมทีมกับแมนซิตี้ในปี สองพันสิบเจ็ด ลงสนามอย่างที่ผมบอกไป เจ็ดสิบห้า ครั้งคว้าแชมป์ลีกพรีเมียร์ลีกนั่นแหละครับไปทั้งหมด สาม สมัย ปัจจุบันเนี่ยเหลือสัญญาอีกประมาณปีครึ่งนะครับติดตามต่อไปว่าคดีนี้เนี่ยจะจบลงยังไงแต่หลายคนคาดการณ์ว่าน่าจะรอดยากนอกจากนี้เนี่ยยังมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยครับมีคนนำรูปของเมนดี้แต่ไม่ใช่แบงจาแมงเมนดี้นะครับนำรูปของเมนดี้ผู้รักษาประตูของเชลซีเนี่ยไปใช้ประกอบภาพข่าวเมนดี้ที่มีข่าวล่วงละเมิดทางเพศเด็กเนี่ยจนทำให้หลายคนเนี่ยสับสนนะครับแล้วก็มีหลายคนเนี่ยออกมาว่าต่างๆกับสื่อนี้มากมายนะครับเพราะว่ามีการใช้รูปผิดคือเมนดี้เนี่ยมันมีหลายคนที่โด่งดังนะไม่ว่าจะเป็นฟลากองเมนดี้แบ็กซ้ายของมาดริดนะครับผู้รักษาประตูเมนดี้ของเชลซีแล้วก็แบงจาแมงเมนดี้ที่เป็นข่าวที่ผมได้เล่าให้ฟังไปนะครับหลังจากที่มีการนำรูปของผู้รักษาประตูที่ชื่อเมนดี้เหมือนกันเนี่ยคือเขาเป็นคนผิวสีเหมือนกันอีกต่างหากเนี่ยแต่อยู่คนละเชื้อชาตินะครับนำภาพของคนอื่นเนี่ยมาประกอบข่าวว่าเขาเนี่ยเอ่อไปล่วงละเมิดทางเพศอะไรประมาณนี้ก็ทำให้เขาเสียหายเนี่ยเมนดี้ก็ออกอาการน้อยใจครับได้โพสต์ลง อินสตาแกรม ส่วนตัวนะว่าการลงภาพที่ผิดพลาดแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่สำหรับเขาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่โตที่ทำให้เขาเสื่อมเสียและเขารู้สึกผิดหวังกับสื่อมากว่าการแบ่งแยกใบหน้าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากและแม้ว่าเขาจะเป็นคนผิวสีเหมือนกันชื่อคล้ายกันแต่คุณสามารถแยกพวกเขาออกได้จากการที่พวกเขาใส่เสื้อสีของทีมเนี่ยคือเชลซีมันน้ำเงินเข้มใช่ไหมแล้วยิ่งผู้รักษาประตูเนี่ยมันไม่ได้น้ำเงินเข้มเลยมันเป็นสีแยกออกไปแต่เมนดี้เออแบงจาแมงเมนดี้แบ็กซ้ายเนี่ยใส่เสื้อสีฟ้าคือมันสามารถแยกออกได้สื่อเนี่ยไม่ได้ recheck ก่อนแล้วก็นำภาพของคนที่ไม่ได้ผิดมาประกอบภาพกับข่าวคนที่ผิดเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แย่มากๆเลยนะครับ มาดูกันต่อที่หนึ่งคนครับอีกหนึ่งคนเนี่ยเป็นกองกลางตัวเก่งของเอเวอร์ตันนะครับมีรายงานเมื่อวันที่สิบหกกรกฎาคมปีที่แล้วเป็นข่าวที่ฮือฮาและโด่งดังมากครับสำนักงานตำรวจเกรเทอร์แมนเชสเตอร์นะครับบุกจับกลุ่มนักฟุตบอลชื่อดังของสโมสรเอเวอร์ตันในตอนแรกที่ยังไม่มีการเปิดเผยชื่อของนักฟุตบอลเนี่ยพอบอกว่าไปจับที่เมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยตอนแรกทุกคนตกใจเลยนึกว่าเป็นนักเตะของแมนยูนะแต่ตอนหลังก็เปิดเผยว่าเป็นสังกัดเอเวอร์ตันอายุประมาณสามสิบเอ็ดปีแต่ยังไม่เปิดเผยชื่อนะครับถูกตั้งข้อสงสัยว่ากระทำความผิดล่วงละเมิดทางเพศเด็ก ในตอนแรกเนี่ยเขาก็เลยเพ่งเล็งไปว่าในเอเวอร์ตันเนี่ยในสโมสรมีใครที่อายุ สามสิบเอ็ด ปีบ้าง ปรากฏว่ามันมีชื่อของกิลฟี่ซิกเกอร์สันขึ้นมากับฟาเบียนเดลซึ่งเป็นกองกลางเหมือนกันนะครับ แต่หลายคนเนี่ยก็คิดเอาเองนะว่าน่าจะเป็นฟาเบียนเดลครับ เพราะว่ามองไปที่กิลฟี่ซิกเกอร์สันเนี่ยเขาแต่งงานมีครอบครัวมีภรรยามีลูกที่น่ารักคือครอบครัวเขาลงตัวมาก เลยคิดว่าไม่น่าจะกระทำความผิด แต่ปรากฏแล้วสุดท้ายผลมันปรากฏว่าเป็นซิกเกอร์สันซึ่งทำให้หลายคนเนี่ยช็อกแล้วก็ตกใจว่าทำไมถึงเป็นเขานะครับ เขาไปจับกองกลางทีมชาติไอซ์แลนด์คนนี้ได้นะครับ ก็คือซิกเกอร์สันเนี่ยคาบ้านพักของเขาในเมืองแมนเชสเตอร์ และถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็ก ตำรวจเนี่ยไปค้นบ้านพักของเขานะครับ เจออุปกรณ์ที่ใช้ในการล่วงละเมิดทางเพศเต็มไปหมดเลยฮะ แล้วก็มีการตั้งข้อหาที่ร้ายแรงมาก ก็คือล่วงละเมิดทางเพศนั่นแหละครับ ซึ่งทำให้เพื่อนๆในทีมเนี่ยช็อกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะไม่คิดว่าเออนักเตะระดับโลกระดับนี้เนี่ยจะมีการกระทำความผิดแบบนี้ และยิ่งเป็นกิฟฟี่ซิกเกอร์สันเนี่ยที่มีภาพลักษณ์ทางครอบครัวที่ดีแล้ว ก็เลยยิ่งตกใจแล้วก็ผิดคาดใช้คำนี้เลยกันครับ เขาเนี่ยมักจะมีภาพเอ่อรักครอบครัวออกมาตลอดนะครับ ภรรยาที่น่ารักลูกๆอะไรประมาณนี้ครับ ก่อนที่สุดท้ายเนี่ยเขาจะเข้ามาเก็บของที่สโมสร และก็หลบหน้าหายออกไปจากสื่อครับ มีรายงานเอ่อบอกว่าเขาเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดี แต่ว่าก็ยังหลบอยู่ในเซฟเฮาส์ครับ หลังจากนั้นพอมีข่าวออกมาไม่นานครับ ภรรยาของเขาเนี่ยได้เก็บข้าวของหนีออกจากบ้านหรูกว่า สาม ล้านปอนด์ของซิกเกอร์สันที่อยู่ที่แมนเชสเตอร์เนี่ยกลับไปอยู่ที่ไอซ์แลนด์กับครอบครัว แล้วก็ลบโซเชียลมีเดียของเธอทิ้งทั้งหมดเลยครับ ทางด้านสโมสรเอเวอร์ตันนะครับได้ตัดสินใจตัดชื่อของเขาออกจากทีมไม่ส่งชื่อในตอนที่เริ่มต้นเปิดฤดูกาลนั่นหมายถึงว่าฤดูกาลนี้จะไม่มีกิฟฟี่ซิกเกอร์สันลงเล่นอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ได้พักงานเป็นที่เรียบร้อยจนกว่าจะสะสางคดีแล้วเสร็จคล้ายๆกับแบงจาแมงเมนดี้เลย ทางด้านเอ่อพรีเซนเตอร์ที่เขาเป็นเนี่ยอย่างโฆษณาเครื่องดื่มชูกำลัง ก็ได้ตัดเขาออกจากการเป็นพรีเซนเตอร์ลบรูปภาพของเขาออกจากทุกสื่อในแบรนด์ทิ้งหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกวันนี้เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าหมดอนาคตไปแล้วนะครับ แล้วก็หลุดจากการเป็นนักเตะทีมชาติไอร์แลนด์ไปแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ซ้อมหรือว่าไม่ได้ลงเล่นเนี่ยเกือบปีละตั้งแต่ปีที่ผ่านมาตั้งแต่มีการไต่สวนคดี แล้วก็มีข่าวออกมา ซึ่งคดีดังกล่าวเนี่ยจะต้องใช้เวลาไต่สวนเป็นเวลานานพอสมควร ตอนนี้ก็ยังถือว่าคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุดนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะนำความคืบหน้ามาฝากกันแต่หลายคนก็คาดการณ์ว่าไม่น่าจะรอดแน่ๆอะไรประมาณนี้ครับ มาดูที่คนสุดท้ายครับ ซึ่งถือว่าพีคที่สุดเลย ตั้งแต่มีมา ในพรีเมียร์ลีกนะครับ นั่นก็คืออดัมจอห์นสันครับ หลายคนน่าจะเคยได้ยินข่าวครับ เพราะว่าโด่งดังเป็นวงกว้างเลย เขาเป็นอดีตนักเตะของแมนซิตี้อีกแล้ว แล้วก็เป็นนักเตะของซันเดอร์แลนด์สโมสรสุดท้ายของเขา และเป็นทีมชาติอังกฤษนะครับ หน้าตาดี คือสูงขาวมีเงินมีทุกอย่างครบครันนะครับ เขาตกเป็นผู้ต้องหาล่วงละเมิดแฟนบอลของเขาที่เป็นเด็กสาวอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเศษเท่านั้น บางคนบอกว่า สิบสี่ ย่าง สิบห้า เท่านั้นนะครับ ย้อนกลับไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปี สองพันสิบห้า ครับ ปีที่เขาเนี่ยโดนจับนะครับ เรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นจากตอนที่เขาย้ายมาอยู่ที่ซันเดอร์แลนด์แล้วเนี่ย มันมีเด็กน้อยคนหนึ่งครับ เป็นเด็กสาวอายุ สิบสี่ สิบห้า ปีเนี่ย หน้าตาสะสวยเลย คือฝรั่งเขาโตเร็วประมาณนี้ ได้นำเสื้อของซันเดอร์แลนด์เนี่ยมาให้อดัมจอห์นสันเซ็นครับ อดัมจอห์นสันเนี่ยเห็นตอนที่เด็กคนนี้เนี่ยเดินมาให้เขาเซ็นก็รู้สึกว่าโอ้ถูกตาต้องใจ แม้ว่าจะเป็นเด็กก็ตาม อดัมจอห์นสันก็ได้มีการเขียนลายเซ็นและแอบเขียนเบอร์โทรศัพท์ของเขาให้ไปด้วย อีกทั้งยังมีการแลกโซเชียลมีเดีย แล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มพูดคุยสานสัมพันธ์เกิดขึ้นครับ กับเด็กอายุ สิบสี่ สิบห้า ปีเนี่ยแหละครับ จากการเอ่อสะดุด หน้าตาแล้วก็ชื่นชอบเด็กสาวคนนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในขณะที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย ภรรยาของเขาเนี่ยกำลังตั้งครรภ์ลูกน้อยของอดัมจอห์นสันอีกด้วยนะ ก่อนที่ภายหลังทั้งคู่เนี่ย เออเด็กสาวอายุ สิบสี่ สิบห้า กับอดัมจอห์นสันเนี่ยจะนัดกันแบบลับๆไปเดทกันครับ ไปกินข้าว ไปเดินเล่นช้อปปิ้งต่างๆ ยาวไปจนถึงค่ำคืนของวันนั้นที่พวกเขานัดกัน ก่อนที่อดัมจอห์นสันเนี่ยจะเป็นคนอาสาว่าเอ้ยดึกแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปส่งที่บ้านละกัน เด็กสาวตอบตกลง เมื่อเด็กสาวขึ้นมานั่งบนรถของเขาครับ อดัมจอห์นสันเนี่ย คือเอื้อมตัวเข้าไปจูบครับ กอดลูบคลำอะไรประมาณนี้ เราไม่ลงรายละเอียดลึกมากนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกัน เอาเป็นว่าให้พอเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อเขาอยู่กันสองต่อสอง อดัมจอห์นสันเนี่ยก็บุกเต็มที่เลย จนเด็กน้อยเนี่ยโอ้ตกใจครับ วิ่งหนีลงจากรถ และไปแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ว่านักเตะในดวงใจของเธอเนี่ยได้ล่วงละเมิดทางเพศเธอ คราวนี้ครับถือว่าเป็นจุดจบในชีวิตเลยแหละครับ หลังจากที่มีข่าวออกมาแล้วตำรวจเนี่ยก็เข้าจับกุมนำเขามาสอบสวน อดัมจอห์นสันตอนแรกเนี่ยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่สุดท้ายครับ ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบหก ปีถัดมานะครับ อดัมจอห์นสันถูกตัดสินให้มีความผิดจริง ต้องโทษจำคุกทั้งหมด หก ปีด้วยกัน และถูกสโมสรต้นสังกัดอย่างซันเดอร์แลนด์ ยกเลิกสัญญา หรือว่า terminate เอ่อ สัญญา contract ทิ้งทั้งหมดเลยครับ ไม่เว้นแม้กระทั่งแฟนสาวอย่างสเตซี่ ซึ่งตอนแรกเนี่ยตั้งครรภ์ในตอนที่เขาเนี่ยแอบกิ๊กกักกับเด็กสาวคนนี้ ก็ขอแยกทางหอบลูกน้อยเนี่ยหนีออกไปไม่ยุ่งตัดขาดพ่อลูกแม่ทิ้งหมดเลยครับ ซึ่งในวันตัดสินคดีเนี่ยก็ลูกก็คลอดออกมาแล้วนะครับ แล้วก็มีอายุเพียงแค่หนึ่งขวบเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เขาติดคุกได้ไม่นานเนี่ยมันมีคลิปหลุดออกมาครับว่าเป็นบทสัมภาษณ์จากในเรือนจำเนี่ยมีคนเข้าไปสัมภาษณ์อดัมจอห์นสันกับนักโทษอยู่ในคดีนั้นนะครับที่อยู่ในเรือนจำเป็นเพื่อนนักโทษเนี่ยเนื้อหาในคลิปเนี่ยมันกล่าวว่าอดัมจอห์นสันเนี่ยเล่าว่าเขาติดคุกหกปีเนี่ยเพียงแค่ one kiss one kiss หรือว่าจูบเดียวเท่านั้นเองครับ ทั้งยังกล่าวโทษเหยื่อว่าโอ้โหแต่งตัวล่อแหลมเกินไปมันเย้ายวนจนเขาเนี่ยเก็บอารมณ์ไม่อยู่จนเขาอยากจะจูบอยากจะกอดอะไรประมาณนี้ซึ่งกฎหมายในประเทศอังกฤษเนี่ยเรื่องราวแบบนี้ถือว่าละเอียดอ่อนมากแล้วก็มีโทษที่ร้ายแรงรุนแรงมากดังนั้นจึงเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเขาซึ่งทำให้เขาหมดอนาคตไปเพียงแค่หนึ่งจูบนะครับกับเด็กเอ่ออายุเพียงแค่ สิบสี่ถึงสิบห้า ปีหลายคนบอกว่าเขาติดคุกกับเรื่องโง่ๆแล้วเอาชีวิตไปทิ้งกับจูบเดียวนะครับทำให้ความรุ่งโรจน์เนี่ยมันดับวูบหลังจากติดคุกนะครับได้เพียงแค่สามปีเนื่องจากว่าเขาเนี่ยประพฤติดีเอ่อเชื่อฟังแล้วก็พยายามให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในเรือนจำมาโดยตลอดครับเขาได้รับการลดโทษลงกึ่งหนึ่งเหลือเพียงแค่สามปีเท่านั้นเพราะถือว่าเป็นนักโทษชั้นดีถูกปล่อยตัวในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสิบเก้า นะครับแต่ยังต้องถูกคุมประพฤติและมารายงานตัวเสมอเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการกระทำผิดซ้ำแต่ไม่ทันไรครับก็มีภาพหลุดออกมาให้ได้เห็นครับว่าหลังจากถูกปล่อยตัวได้ไม่นานครับอดัมจอห์นสันเนี่ยไปเมาอยู่ในบาร์หรือผับแห่งหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเอ่อมหาวิทยาลัยในเมืองมิดเดิลสโบรครับและมีภาพว่าเขาเนี่ยกำลังพยายามไปจีบเด็กอายุ สิบแปด ซึ่งเป็นเด็กเหมือนประมาณเด็กปีหนึ่งของมหาลัยอะไรประมาณนี้หลายคนก็บอกว่าโหไม่เข็ดนะเนี่ยสงสัยจะชอบเด็กจนทุกวันนี้นะครับแม้ว่าเขาจะออกจากเรือนจำมาแล้วก็ตามและมีอายุเพียงแค่สามสิบสี่ปีก็ยังไม่ได้อายุเยอะอะไรมากแล้วก็ยังไม่ได้แก่มากแต่เขาก็ไม่เคยได้กลับมาลงสนามค้าแข้งเออในฐานะนักเตะอีกเลยคือหมดอนาคตไปเพียงแค่หนึ่งจูบนะอายุสามสิบสี่ปีเองถือว่าน่าเสียดายมากดูสลาตันนะทุกวันนี้สี่สิบแล้วยังเล่นอยู่เลยนะครับหลายคนมองว่าเฮ้ยมันเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นมันเพียงแค่จูบเดียวเองทำไมถึงต้องติดคุกดับอนาคตนักเตะทีมชาติอังกฤษขนาดนี้ต้องบอกว่ากฎหมายในประเทศอังกฤษนะครับเรื่องราวแบบนี้เนี่ยถือว่าร้ายแรงมากแล้วก็ละเอียดอ่อนเขาพยายามทำให้โทษของการกระทำความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยมันหนักมากๆจนคนที่กระทำความผิดเนี่ยจะต้องเข็ดครับเหมือนเชือดไก่ให้ลิงดูนะจนคนอื่นๆที่เห็นเนี่ยเป็นตัวอย่างว่าไม่อยากเอาชีวิตหรือว่าอนาคตไปเสี่ยงกับการที่มีอารมณ์เพียงแค่ชั่ววูบเกิดขึ้นคือทำให้โทษมันร้ายแรงนะซึ่งมันก็ทำให้อัตราการก่ออาชญากรรมทางเพศเนี่ยมันลดจำนวนน้อยลงเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับซึ่งตัวผมมองว่ากฎหมายแบบนี้ดีด้วยซ้ำนะคือถ้าผมมีลูกสาวนะผมก็รู้สึกว่าพอมีกฎหมายแบบนี้เนี่ยผมก็พอจะอุ่นใจขึ้นมาได้บ้างนะว่าคงจะทำให้คนที่คิดจะทำเนี่ยเกรงกลัวกฎหมายขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่ามันเป็นโทษที่ร้ายแรงแล้วก็หมดอนาคตแม้กระทั่งนักฟุตบอลซูเปอร์สตาร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือว่าทีมชาติอังกฤษก็แล้วแต่ก็ยังต้องไปติดคุกเลยนี่ก็คือเหมือนบรรทัดฐานที่เขาตั้งไว้ดีมากเลยครับก็เป็นเรื่องที่ผมมองว่า มันเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้หลายคนเนี่ยกลัวการกระทำความผิดไปเลยนะครับ ใครที่ฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไงสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ วันนี้ผมได้นำเรื่องของซูเปอร์สตาร์พรีเมียร์ลีกทั้ง สาม คนที่ถือว่าเอ่อเรียกว่าแทบจะหมดอนาคตกับการเป็นนักฟุตบอลชื่อเสียงและเงินทองแทบจะหายดับวูบไปจากการกระทำของพวกเขานะเพียงแค่ชั่ววูบเท่านั้น มีความคิดเห็นยังไงเข้ามาร่วมฟังพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเอ่อ Sport Journey Dark Stadium จะนำเรื่องราวอะไรมาฝากติดตามให้ดีห้ามพลาด ผมโจอี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ Sport Journey Presented by
ศรีจันทร์ Skin Moisture Burst Series ตุนน้ำลึก ล็อกผิวฉ่ำนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง